สวัสดีครับพี่น้องผม วันนี้ก็ ว่างจากเหตุการณ์เหตุงานเด้อครับก็ออกมาหายิงปลาคือเก่าครับผม วันนี้ก็ ช่วงเช้านี้ก็แดดดีอยู่ครับแต่บ่รู้ว่าช่วงบ่ายจะ มีฝนมาหรือเปล่าครับช่วงนี้ผมก็บ่ทัน อยากไปไกลหรอกครับ เพราะว่า มันช่วงนี้มันฝนมันยังตกอยู่ครับ ก็เลยอยากอยู่ เล่นเมืองแถวบ้านนี่แหละครับ หมายเดิมครับหมายเก่า อยู่หน้าฝายครับผม ไปพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อว่าสมานบ่หมานครับมื้อนี้ครับ ปลาค่อพี่น้องปลาค่อ โอ้ยขึ้นมาจิบน้ำลงไปครับผม นี่เนี่ย สำเขียนหน่อยครับ ขึ้นมาจิบน้ำมันลงไป ขึ้นเร็วลงเร็วครับเสียดาย บ่ถืกกันพี่น้องเอ้ย ยิงปลาตัวเดียวก็ได้ พอตัวสำเขียนเนี่ย ตัวนั้นตัวที่มันเคยขึ้น ครับ หันหน้ามาให้ ออกหัวเฉยโอ้ย นี่แล้ว นั่งอยู่ต่ำครับ นั่งอยู่สูงจะโดนอยู่ ตามไหม ตามไหม โดนบ่พี่น้อง โดนบ่ คือว่าโดนอยู่เด้ ปลากาบ่ โดนบ่ สายนิ่งเนี่ย โดนอยู่นะ คิดว่าโดนอยู่เด้เมื่อกี้นี่ โอ้ บ่โดนพี่น้องเอ้ย แม่นอยู่บ่ กาใหญ่ ส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ โอ้ ยิงใต้น้ำ เอ้า นี่ยิงบ่โดน ไอ้ยะ ปลาค่อก็ยิงบ่โดน ยิงหม่องเดียวกันซ้ำ เอ้า มือสิบ่หมานพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะ แต่บ่ได้อีหลีก็จะลงเอาสายบัวไปแกงส้มอยู่บ้านล่ะครับผม งง โอ้ งงตึ๊บ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันใหม่พี่น้อง ฝนลงเม็ดนะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย ว่าแต่ยิงปลาสองนัดหนึ่ง ลงเม็ดแล้วครับ มึง มืดตึ๊บ โอ้ย เลยบ่ได้ปลาไปอยากไปกินซ้ำ เดี๋ยวจะได้ลงสายบัวแล้วพี่น้อง ลงสายบัวก็จะกลับบ้านเลยครับ ฝนลงเม็ดล่ะ มืดตึ๊บมาเลยครับคุณ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านบ่ทันครับ ไปลงสายบัวก่อน ว่าจะลงสายบัวพี่น้องเอ้ย บ่ลงซ้ำ ย่านหนาวครับผม พอดีได้นี่ครับ ได้หน่อไม้ไปสองสามหน่อ ไปแกงแลงครับผม นี่ครับ หน่อไม้ สองหน่อสามหน่อครับผมพอได้กิน พอได้กินแลงครับ ว่าไม้อยู่หน้าฝายเนี่ยครับผมโอ้ย ฝนตกพี่น้องลงเม็ด กลับบ้านไป บ่ได้ดอกปลามื้อนี้บ่หมานครับยิงปลาสองจึกก็บ่ถือ ไปกลับบ้านกลับซองครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะให้นี้เด้อครับเด้อจากคนบ้านนะครับผม คนหาอยากหากินตามภาษาเพื่อนบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาเนี่ยครับผม ไปกลับบ้านกลับซองครับ